คลิปนี้พามาปรับปรุงบ้านนะครับ โดยที่ลูกค้าต้องการให้ยกหลังคาให้สูงขึ้นจากเดิมนะครับ ผมก็เลยเชื่อมโครงเหล็กตามคลิปเลยครับ เพื่อที่จะยกให้สูงขึ้น โดยแบบบ้านผมจะคิดเองนะครับ เนื่องจากว่าลูกค้าให้ช่างทำตามที่ช่างเห็นควร ผมก็เลยจัดมาตามคลิปเลยครับ เมื่อบ้านไม่มีแบบที่ตายตัว ช่างก็เลยต้องออกแบบให้ตามที่เห็นว่าควรนะครับ ตามคลิปเลยครับ ผมจะเก็บรอยเชื่อมต่างๆ โดยที่ผมจะเชื่อมเต็มนะครับ โครงสร้างถ้ามองจากด้านล่างก็จะเห็นตามคลิปนะครับ เป็นโครงสร้างแบบบ้านตามหลักของตัวบ้านเลยครับ เรามาดูในส่วนของกันสาดที่เชื่อมต่อกับโครงนะครับ กับโครงหลักก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนั้นเป็นรูปเก่าที่ผมมุงหลังคาเรียบร้อยแล้ว แต่ว่ายังไม่เสร็จนะครับ เราเก็บงานอีกรอบ เรามาดูโครงสร้างของกันสาดหลังจากที่เรามุงเมทัลชีตเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตามคลิป โดยที่จะใช้เชิงชายเป็นสีดำคาดส้มนะครับ ก็ภาพโดยรวมก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ในส่วนของปิดจั่วผมก็จะทำโครงสร้างนะครับ เพื่อที่จะปิดจั่วนะครับ ตามคลิปครับ ภาพรวมทั้งหมดก็จะเป็นดังคลิปนะครับ เราจะเห็นภาพรวมทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะครับ ซึ่งเป็นที่พอใจของลูกค้าพอสมควรนะครับ อีกอย่างมันทำให้ดูสวยงามขึ้นกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัดนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ